สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษาโปรแกรม Bookmark นะครับ จากภาษาต่างดาวที่เราอ่านไม่ออกนะครับ ให้เป็นภาษาไทยที่อ่านได้นะครับที่เราอ่านออกนะครับ วิธีการนะครับให้คุณครูมาที่ Start นะครับ มาที่ Start จากนั้นให้พิมพ์คำว่า region ครับ R E G I O N นะครับ region นะครับ เราจะเจอคำว่า region setting เห็นไหมครับ คุณครูกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ จะมีคำว่า original date นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ คลิกที่ region อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ที่เราปิดได้นะครับ ทีนี้นะครับ มาดูหน้าตรงนี้นะครับ ดูหน้า region ตรงนี้ ให้คุณครูมาเปลี่ยนนะครับ ตรง admin ตรงนี้นะครับดูด้านล่างครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ให้คุณครูเปลี่ยน change system locate นะครับ แล้วเลือกเป็นไทยนะ เลือกเป็นไทยนะครับ หาเลยครับ อยู่ตรงหมวดตัว T เลือกเป็นไทยปุ๊บ ตรงนี้เบต้าตรงนี้ไม่ต้องคลิกนะครับ เลือกเป็นไทยปุ๊บ คลิกโอเค จากนั้น ระบบจะให้ restart นะครับ คุณครู restart หนึ่งรอบนะครับ restart หนึ่งรอบนะครับ ผมจะไม่ restart นะครับ จากนั้นนะครับ พอเครื่อง restart เสร็จปุ๊บนะครับ ลองเปิดโปรแกรมดู ถ้ายังไม่หายนะครับ ถ้ายังไม่หายเป็นแบบนี้อยู่ คุณครูกลับมาที่เดิมครับ พิมพ์ region เหมือนเดิมเลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง original นะครับ region อีกทีหนึ่งนะครับ admin นะครับ เปลี่ยนกลับมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้อีกก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทย ไม่ได้อีกก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยนะครับ ให้คุณครูเปิดเข้ามาในโปรแกรมดูด้วยว่ามันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้หรือยังนะครับ เปลี่ยนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับเออมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อเป็นภาษานะครับ เพราะว่ามันอ่านมันอ่านคอมพิวเตอร์มันอ่านภาษาไทยไม่ออกนะครับ เราก็ต้องแปลภาษาให้มันนะครับ วิธีแก้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ